ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตรวจสอบความทุกข์ยากความยากลำบากในการต่อสู้และเรียกร้องของชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือที่เราเรียกพวกเขาว่าเป็นเกษตรกรนะครับ พวกเขามาปักหลักอยู่ที่บริเวณฟุตบาทแล้วก็พื้นที่ว่างบริเวณกระทรวงการคลัง ทั้งกินนอนอยู่ที่นั่นนะครับ เพื่อให้รัฐบาลช่วยเหลือหนี้สินของพวกเขา โดยเฉพาะหนี้ที่ผูกพันกับธนาคารธกส.และนอกจากนั้นก็ยังมีธนาคารอื่นๆด้วยนะครับ ทั้งของรัฐและก็เอกชนเนื่องจากว่าณขณะนี้ประสบกับความยากลำบากในการจ่ายหนี้ และ ดอกเบี้ยนะครับ ยิ่งในยุคเศรษฐกิจแบบโควิดด้วยแล้ว พวกเขาโดนค่าปรับ พวกเขาต้องหาเงินมาชำระหนี้ ด้วยความยากลำบากนะครับ หัวข้อแรกของผมในวันนี้ก็คือสุดหดหู่ชาวบ้านกินนอนข้างถนน ขอรัฐบาลช่วยหนี้เดี๋ยวไปดูภาพกัน เดี๋ยวไปดูภาพกัน นี่คือภาพที่ทีมงานของเราเนี่ยนะครับ ลงไปถ่ายกันแบบสดๆร้อนๆ บริเวณกระทรวงการคลัง ด้านหนึ่งก็ต้องขอบคุณกรุงเทพมหานครที่ส่งรถห้องน้ำมาดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่กินกันแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็มีลักษณะแบบว่าบางคนที่มาอยู่แล้วไม่ไหว ก็กลับบ้านไปพักผ่อน แล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นเกษตรกรเหมือนกัน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาหลับหลับตื่นตื่นอยู่แบบนี้ คนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีภาพนะครับของหนุ่มสาวเนี่ย อันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรง ให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบชัดๆ แล้วเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียด กินนอนกันแบบนี้เลยนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเวลาเราเห็นภาพในลักษณะนี้ น้องๆ หนูๆ คนรุ่นใหม่ที่กำลังเรียกร้องชุมนุมประชาธิปไตยเนี่ย เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าสมัชชาคนจน สมัชชาคนจน ก็จะมีอยู่หลายกลุ่มมาจับมือกัน แต่กลุ่มนี้เนี่ยเป็นเกษตรกรโดยตรงมีชื่อว่ากลุ่มสมาพันธ์การเกษตรแห่งประเทศไทยหรือว่าสกท.ปักหลักจริง นอนจริง สู้จริง ไม่ได้มีประเภทแบบ อันนี้ไม่ได้ต้องการเปรียบเทียบนะครับ แต่ต้องการให้เห็นภาพ ว่าเวลามาเนี่ยก็นอนกันเป็นวันเป็นคืน เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยนะครับ คนเหล่านี้ ปัญหาหลักก็คือมีหนี้ หนี้ส่วนใหญ่ก็คือหนี้กับธกส.หนี้จากธกส.ที่ว่านั้นก็เป็นหนี้ที่กู้ขึ้นมา เพื่อเอาไปต่อยอด ทำผลผลิตทางการเกษตรนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไปกู้หนี้ยืมสินไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่มีราคาหรูหราราคาแพง ไม่ใช่ พวกเขาเป็นหนี้ แล้วมันเป็นหนี้ที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น ไก่แค่กู้หนี้ธกส.หรือว่าธนาคารอื่นๆมากะว่าฤดูการผลิตหน้าจะมีเงินไปจ่ายรัฐบาล จะไปจ่ายไม่รัฐบาลไปจ่ายธนาคาร แต่มันหาไม่ได้จ่ายช้าโดนค่าปรับหนี้ พอกพูนเพิ่มเป็นหางหมูพูดกันตามตรงคนเหล่านี้ที่ออกมาคือเขารู้สึกว่าชาตินี้เขาจ่ายหนี้ไม่หมดแหละ จากเงินต้นส่วนหนึ่งโดนดอกโดนค่าปรับจ่ายเกินเวลานู่นนี่นั่นเนี่ยพวกเขารู้สึกว่าพวกเขาคงไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ให้หมดในยุคนี้แน่นอนในช่วงชีวิตนี้พวกเขาก็เลยออกมาต่อสู้ขอให้รัฐบาลช่วยเหลือ ซึ่งจนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีมาตรการหรือว่าคำสั่งออกมาชัดเจนว่าจะช่วยอย่างไรคือผมต้องอธิบายก่อน แต่ละคนเนี่ยเป็นหนี้ไม่เหมือนกันนะครับ กลุ่มหนึ่งอาจจะมีหนี้ประเภทหนึ่งธนาคารหนึ่ง รูปแบบต่างกันไปแต่พวกเขาจับมือกันเพราะพวกเขาเป็นใคร เป็นกลุ่มสมาพันธ์การเกษตรแห่งประเทศไทยก็คือประกอบอาชีพเกษตรกรรมทั้งหมดนะครับ นะ ยกตัวอย่างเช่นมีข้อเสนอบอกว่า อยากจะให้รัฐบาลประสานไปยังธนาคารให้ความร่วมมือและก็รับข้อเสนอ โดยให้เกษตรกรจ่ายเพียงเงินต้นเท่านั้น แล้วก็ตัดดอกเบี้ยทิ้งไปเลย อันนี้ลูกค้าของธกส.เอาบางคนแบบชัดเลยนะไม่ใช่ว่าจะเบี้ยวหนี้นะ เพราะที่ผ่านมาจ่ายดอกไปแล้วจ่ายดอกจนธกส.กำไรไปแล้วแต่จ่ายให้ตายยังไงดอกก็ไม่หมดเงินต้นก็ไม่หมดไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นมาขอรอบนี้ก็คือเงินต้นเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวจะทยอยจ่ายแต่ขอว่าดอกเนี่ยพอแล้วได้ไหม เพราะหลายปีที่ผ่านมาก็จ่ายดอกให้กับธกส.เนี่ยจนกำไรไปหมดแล้ว ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรบอกเลยนะครับว่าทั้งโควิดทั้งอุทกภัยภัยธรรมชาติทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายก็จะมีการพักหนี้จริงนะครับ แต่ดอกเบี้ยและก็ยอดหนี้เนี่ยมันอยู่ รวมถึงเวลาตายไปแล้วเนี่ยหนี้สินเหล่านี้ก็ตกไปยังลูกหลานอีกด้วย เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงขอให้ช่วยหน่อยเถอะ มันจนปัญญาจริงๆรู้นะเวตอนไปเซ็นเนี่ยกฎกติกามันเขียนว่าอย่างไรรู้หมด เข้าใจหมด แต่พอเวลาผ่านพ้นไปปี2ปี3ปี4ปี5ปีสถานการณ์มันเปลี่ยนกำลังในการหาเงินมันจำกัด วันหนึ่งก็ต้องมองดูฟ้าดูฝนวันหนึ่งก็ต้องมองดูตลาดว่า เราจะปลูกพืชแต่ละอย่างเนี่ยจะออกดอกออกผลตามที่คิดไหม แล้วพอออกดอกออกผลตามที่คิดตลาดเขาจะซื้อเราในราคาเท่าไหร่ค่าปุ๋ยจะแพงขึ้นไหมค่ายาค่าแมลงจะเป็นอย่างไร อุทกภัยจะมาหรือเปล่าภัยพิบัติจะมาหรือเปล่า เป็นเกษตรกรนี่มันยากนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นชาวไร่ชาวนานี่ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผ่านพ้นไปพวกเขารู้สึกว่าจ่ายหนี้เนี่ยนะครับจ่ายดอกก็ไม่หมดสักทีเงินต้นก็ไม่ลด วันนี้จึงเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาล แล้วก็ก่อให้เกิดเป็นภาพที่สลดหดหู่จริงๆนอนอย่างนี้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับเห็นมุ้งไหมครับพับไว้นั่นน่ะ นะกลางคืนก็กางมุ้งสี่หู เอาเสื่อผืนหมอนใบของแท้1,000,000%ยุคคนการันตีเขาอยู่อย่างนี้จริงๆครับ ห้องน้ำกทมเอามาให้บริการบางครั้งอาบน้ำก็ไม่ถนัดก็เอาผ้าใบนะฮะสีน้ำเงินสีฟ้าสลับกันนั่นนะครับเอามากาง แล้วก็ตักน้ำเข้ามาใส่ถังใส่โอ่งพลาสติกก็ว่ากันไปแล้วก็อาบน้ำมิดชิดไม่ให้คนเห็นอยู่กันอย่างนี้จริงๆ คุณผู้ชม นี่ โอ้โหคุณผู้ชมครับลำบากจริงๆครับนอนกันปักหลักชุมนุมกันเนี่ยนะครับ เนี่ยได้ชุมนุมกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะ นะนอนจริงลำบากจริงสู้จริงไม่ง่ายแหละครับ นะ อ่ะลองดูนะฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ